เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ Death and Taxes กันใน EP ที่ 7 แล้วนะคะ โอเค วันนี้เราก็เข้าสู่การทำงานเป็นวันที่ 6 หรือ 7 นี่แหละ โอเค ไป ลุย แง่วันนี้วันที่ 7 แล้ว เช็ค Twitter จาก Sport Corner นะคะ วันนี้มิเกลซอลนักแข่งยอดเยี่ยมจะนำถ้วยรางวัลกลับเมืองคอสโมโพลิสได้หรือไม่ โอเค Science Today บอกว่าการวิจัยเกี่ยวกับการวิเคราะห์รูปแบบของคราบเลือดแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้ว pseudoscience ไม่มีความเมตตา ไม่มีบุญหรอ Zero Merit Cloud News วันนี้บอกว่าพบปาร์ตี้ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้เกิดความวุ่นวายในละแวกบ้านต่างๆ โอเค มา The Rules กฎของวันนี้โควต้าสำหรับวันนี้นะคะ คือมนุษย์2คนต้องไปพักผ่อนให้เก็บมนุษย์ที่ดูมีประโยชน์นะคะหลีกเลี่ยงจากปัญหา โอเค มาอีกแกทีตัส <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมทีตัส อายุ33ปี retire แล้วแล้วก็ทายาทคนสุดท้ายร่ำรวยมหาศาล ตอนนี้ retire แล้ว โอเค ไม่มีอะไร เก็บไว้ก่อนลังเลบรูโน่อายุ32ปี อาชีพทหารรับจ้างนะคะบรูโน่เป็นทหารรับจ้างที่พร้อมเสมอที่จะทำงานให้กับคนที่ประมูลได้สูงสุดนะคะ ตอนนี้เขาประจำอยู่ที่ฟาริเดนนะคะ โดยมีการเซ็นสัญญากับรัฐบาลเพื่อให้บริการการรักษาความปลอดภัย พวกเขาทำตัวเหมือนว่ามีวิชากังฟูนะคะ เพื่อปกปิดความจริงว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับการฝึกฝนให้ทำหน้าที่ในโซนต่อสู้เลย เวรกรรม โอเคบรูโน่นายแปลกๆอะเนี่ย ต่อมาแอรอน อายุ 23 ปีนะคะ position นักค้ายานะคะ เขาเนี่ยเป็นอาชญากรที่มีเวลานิดเดียวในการขายยาเสพติดแบบเกรดต่ำให้กับคนที่ต้องการในงานปาร์ตี้นะคะ เมื่อไม่นานมานี้เขาได้เริ่มทำการทดลองเกี่ยวกับสารประกอบทางเคมีที่แตกต่าง เพื่อหาว่าเขาสามารถพบเจอกับส่วนผสมใหม่ที่น่าสนใจหรือเปล่า โอเค คนนี้น่าจะไปนะ เพราะว่าเมื่อกี้ใน Twitter ก็บอกว่ามันมีการปาร์ตี้ที่เพิ่มขึ้นสร้างความวุ่นวายแถวละแวกบ้านนะคะ แล้วก็แถมเป็น drug dealer อีก ต่อมาฟลอเรียนอายุ 37 ปี Medical Examiner ก็คือผู้ตรวจสอบทางการแพทย์ค่ะ งานของเขาเนี่ยเน้นไปที่การวิเคราะห์รูปแบบของเลือด เขาก็ยังมีอีกฐานะหนึ่งก็คือเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะ โอ้ เป็นนักล่างั้นเหรอ ทำตัวเป็นศาลเตี้ยด้วยนะคะเนี่ย portfolio ผลงานที่หลากหลายของเขาเนี่ยทำให้เขายุ่งมาก จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลย เฮ้ย ทำไมมีแต่คนน่ากลัว แย่ละทุกคน แต่ mercenary ตอนแรกก็น่าสนใจนะเป็นทหารแต่ว่าไม่ได้ถูกฝึกมา มิเกลอายุ 32 ปี อาชีพเป็นคนเลี้ยงผึ้งนะคะ แล้วก็เป็นนักแข่งรถ เขาเนี่ยฝันที่จะเป็นคนเลี้ยงผึ้งมาตลอด แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าความกลัวของมีคม สิ่งนี้ทำให้เขากลายเป็นนักแข่งรถที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ แต่น่าเสียดายที่เป็นอาชีพที่เขาไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่าเขาต้องการอาศัยอยู่อย่างเงียบๆกับผึ้งริโคอายุ 34 ปี อาชีพ email scammer นะคะ เหมือนคนนี้แก้มเคยส่งเขาไปแล้วหรือเปล่า ใช่แล้วคนที่ชอบส่งอีเมลลูกโซ่ อีเมล scammer นะคะ หลอกลวงเสนอ เกมให้เล่นแล้วก็แอบดูดข้อมูลบัตรเครดิตอะไรแบบนี้ มาเช็คประวัติ ลิโค นายเคยไม่อยู่ไปนะ ตอนนี้คนที่ไม่อยู่เนี่ย มีอยู่3คนค่ะทุกคน คนที่ควรไปพักผ่อนคือ3คนนี้ drug dealer 1 แล้วก็มีฆาตกรรมอีก ถ้าคราวนี้เราให้ email scammer อยู่จะเป็นยังไงกันนะ จัดเลยดีกว่าค่ะทุกคนไป นายไป พักผ่อนนะ มองมนุษย์เพิ่มขึ้น แล้วก็เสีย สันติภาพไปนะคะ drug dealer ไป โอเค การเงินเพิ่มขึ้น สันติภาพเพิ่มขึ้น ถ้าคนนี้อยู่ล่ะ โอ้ การเงินลดสันติภาพลด โอเค มาที่เหลือ มีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะ การเงินเพิ่ม ทรัพยากรลด ซิตัสอยู่การเงินลด ทรัพยากรลด โอ้โห ต้นไม้ เริ่มต้นเล็กลงแล้วนะคะ Mercenary โอ้ยตายแล้ว ทุกอย่างติดลบ การเงินเศรษฐกิจลด สันติภาพลด โอ้เฟด วันนี้มันโอเคจริงใช่ไหมเนี่ย ส่งงานค่ะ
Welcome, Grim.
สวัสดีกริม
It is the end of the week.
นี่ก็เป็นวันสุดท้ายของ
Your performance review draws near.
อาทิตย์นี้แล้วนะ วันนี้เราจะมาประเมินศักยภาพของนายกัน
How do you think you have been doing?
แล้ววันนี้คิดว่ายังไงบ้างล่ะ ก็เป็นไปตาม plan นะครับ
Interesting.
น่าสนใจ
Yes, your answer has been recorded for the psych eval.
ใช่ คำตอบของนายจะถูก บันทึกเอาไว้นะ
Now then, before the assessment,
ก่อนจะ ประเมินเนี่ย
let us look over your daily conduct.
มาดูผลงานของนายในวันนี้กันดีกว่า
I see the required profiles are all here.
โอเค โปรไฟล์มาอยู่ตรงนี้แล้ว
Excellent. This bodes well for the evaluation.
เยี่ยม มาก
I guess it is time to get started.
ถึงเวลาเริ่มการประเมินแล้วล่ะ เอาล่ะ
Looking at these stats,
ดูจากสถิติแล้ว
the numbers say
ตัวเลขมันบอกว่า
your conduct over the 7 days has been most excellent.
ผลงานของนายใน7 วันที่ผ่านมาเนี่ย
I am,
เยี่ยมมากๆฉัน
sincerely, surprised and pleased by your display of loyalty.
ภูมิใจ ดีใจมากๆเลย ที่นายแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ต่อองค์กรอะนะ
So much so that the office has deemed you fit for a raise.
โอ้ เงินมากขึ้นใช่ไหม Thank you
Oh, do not thank me, Grim.
อย่าขอบคุณฉันเลยกริม
We are just getting started.
นี่มันเพิ่งเริ่ม
Until tomorrow, Grim.
เท่านี้แหละกริมเจอกันพรุ่งนี้ ครับผม 400 บาท วันนี้เรามีกันถึง 5 โปรไฟล์ด้วยกันนะคะ เช็ค Twitter โอเคริโค115นะคะ อย่าลืมส่งข้อมูล credit card ของคุณมาด้วย เดี๋ยวมึงจะมาแฮ็กระบบยมทูตไม่ได้ โอเคค่ะซูเปอร์สตาร์มิเกลซอลนะคะ ชนะการแข่งขันรายการ Grand Tour นี่อีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็ยังคงเป็นเกมแข่งรถอยู่ดีนะคะ แล้วเขาก็ได้กล่าวว่า Racing is dumb super <laughs> เขากล่าวระหว่างสัมภาษณ์หลังชัยชนะนะคะ ต่อมา Crown New นะคะ บอกว่าผู้ตรวจสอบทางการแพทย์ถูกระบุว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เขาปฏิเสธที่จะยอมจำนนนะคะ ก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยิง Teledata บอกว่าหัวหน้าเครือข่ายโทรทัศน์ CEN พิจารณาแล้วว่าเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องจะทำให้ซีรีส์นี้น่าตื่นเต้นขึ้น Cloud News บอกว่าทหารรับจ้างระเบิดพิพิธภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยเอกสารทางประวัติศาสตร์และสิ่งประดิษฐ์เหรอ What ฉันไม่น่าเก็บแกไว้ใช่ไหม บ้าจริง โควต้าสำหรับวันนี้ มนุษย์3คนต้องไปพักผ่อนนะคะ ให้เก็บมนุษย์ที่อายุระหว่าง 35 ถึง 60 ปีถ้าเป็นไปได้ แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าให้เก็บกี่คน แต่บอกว่าถ้าเป็นไปได้ โอเคมาซาไฮอายุ 66 ปี engineer กับ musician นะคะ อันนี้แก้มเคยอ่านไปแล้ว แล้วแก้มน่าจะให้เขาอยู่ไปแล้วด้วย ใช่ โอเค ต่อมา Mary Ann อายุ 37 ปี Position Crime Scene Investigator นะคะ อาชีพเขาเนี่ยเหมือนเป็นผู้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรมนะคะ Mary Ann เนี่ยชอบเล่นคำในสถานที่เกิดเหตุเสมอนะคะ เหมือนเป็นคนขี้เล่นอย่างนี้ปะ แล้วตอนเวลาเขาเล่นคำเนี่ย เขามักจะค่อยๆถอดแว่นตาออกอย่างช้าๆนะคะ แต่พฤติกรรมนี้ก็ไม่ได้ขัดขวางความสามารถทางอาชีพของเขาเลย คล้ายๆนี่ปะ CSI Miami อ่ะ ที่โฮราชิโอชอบแบบเล่นมุกแล้วก็ถอดแว่นอะไรอย่างงี้ปะ เดี๋ยวแนบรูปนะ โปรโอเค crime scene ก็ไม่ได้มีอะไรนซินกา อายุ 24 ปี อาชีพนักเรียนนะคะ เขาเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมานะคะ เพราะว่าประเทศบ้านเกิดของเขาเนี่ยอยู่ท่ามกลางการประท้วงต่อต้านระบอบการปกครองนะคะ เขามีความสุขที่ได้อยู่ห่างจากทุกสิ่ง แต่ก็เป็นห่วงครอบครัวและเพื่อนๆที่บ้าน ตอนนี้โรงเรียนของเขาก็กำลังประท้วงเล็กๆอยู่นะคะ เป็นการเพิ่มความเครียดเข้าไปอีก เวรกรรม แลงสตันโป๊ปนะคะ landlord แก้มจำได้ แก้มเคยให้เขาอยู่เว้ย แล้วที่ดินแม่งแพงมากๆ ใช่ แลงสตันโป๊ปไป มาอีกแล้ว motivation speaker แก้มเคยให้เขาไม่อยู่ <laughs> โอเค ใครสมควรไปพักผ่อน3คนกันนะคะ คนนี้ไปพักผ่อน ไปพักผ่อน2ละ ขาดอีกคนเดียว engineer กับ musician นี่เคยให้อยู่ไป ถ้าไม่อยู่จะเกิดอะไรขึ้น โอเค แก้มจะลองให้เขาไปพักผ่อนดูนะคะ คุณ musician คนนี้ เริ่มที่ landlord ก่อนเลย ไป ว้าว นี่ไงที่อยู่ดีขึ้นจริงๆด้วย โอเค ต่อมาคุณยังคงต้องไปพักผ่อนเหมือนเดิมนะคะ อ้าว กลับมาเหมือนเดิม การเงินลด เวรกรรม ถ้าคนเดียว ไป ตอนเขาอยู่เนี่ยเพิ่มทรัพยากรกับสันติภาพนะคะ ตอนเขาไปเนี่ย ได้เศรษฐกิจเพิ่มขึ้น แล้วก็มวลมนุษยชาติเพิ่มขึ้นนะคะ มา มีชีวิตอยู่ต่อนะคะ คนนี้ได้อะไร คนนี้ไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกคน การเงินก็ลดสันติภาพก็ลดลงไปก็แย่แล้ว สงสัยเราควรให้ motivation เราอยู่อะ แย่แย่แย่ คนนี้มนุษยชาติลดลงนะคะ การเงินเพิ่มขึ้นสันติภาพเพิ่มขึ้น โอ้ยลูกโลกทองคำ ตอนนี้ดูจนมากเลยอะ <laughs> โอเค ส่งงานค่ะ
And I must depart for a couple of days.
เดี๋ยวเฟดจะไม่อยู่อีกแล้วนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวฉันต้อง report กับเหมียวสินะ
Yes, you will be...
ใช่ ก็
How did you know I was going to say that?
นายรู้ได้ไงอะ ว่าฉันจะพูดอะไรแบบนี้
Now,
ฉันต้องไปแล้วล่ะ
I must go.
เมียว เอาแล้วเราต้องมาเผชิญกับอีเหมียวอีกแล้วทุกคน 300 บาท วันนี้เรามีถึง 5 โปรไฟล์ด้วยกัน พืช 3 ชนิดต้องไปพักผ่อนนะคะ โอเค Cloud New บอกว่าพบศพ landlord นะคะ เสียชีวิตขณะที่ลิฟต์ร่วงลงมานะคะ จากอาคารของตัวเขาเองที่ได้รับการดูแลที่ไม่ดีนะคะ Maintenance Building Cloud New ที่2บอกว่า โอเค นักสร้างแรงบันดาลใจที่โด่งดังนะคะ ฆ่าตัวตายในคุก สาเหตุของการถูกจับกุมจะเปิดเผยในภายหลังนะคะ โอเค Cloud News อันที่3บอกว่านักสืบชื่อดังกำลังเดินออกมาพร้อมกับผู้ต้องสงสัยนะคะ แล้วอยู่ๆผู้ต้องสงสัยก็เกิดอาการหัวใจวายเสียชีวิตไปเลยนะคะ การประท้วงของนักเรียนเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายจากของทรัพย์สินที่เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ้าว ไม่ดีอะสิอย่างงี้ จากโพลิโต้นะคะ นักการเมืองพยายามแนะนำห้ามชุมนุมและการประท้วงนะคะ ผึ้งหายไปไหน รายงานสภาพอากาศบอกว่ามีลมแรงนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันร้อนๆนะคะ วันแห้งๆหรือ dry days วันแห้งแล้งนะคะ ล่วงหน้า เพราะทรัพยากรมันเริ่มแบบไม่มีแล้วปะ มา วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับพืชนะคะ ฉันเคยเจอเธอ ฉันส่งเธอไปเสียชีวิต คนนี้เขาเป็นคนควบคุมศัตรูพืชนะคะ อาจจะเก็บไว้ คนนี้เป็นผู้อยู่รอด เคยให้เขาตายไป เราจะให้เขารอดนะคะ โอเค พืช3ชนิดต้องไปพักผ่อนนะคะ อันนี้ไม่เคยเจอกันเลย โอเค jobless เคยให้อยู่นะคะ อาจจะให้อยู่ ส่วนพืชอันนี้แก้มเคย แต่เคยให้ไปแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่วันนี้เขาบอกว่าพืช3ชนิดต้องไปนี่ใช่ไหม มาดูน้องแพริสของเรากันดีกว่าค่ะ อาเจราติน่า 2420 อายุ2ขวบนะคะ อาชีพเป็นผู้ปกครองนะคะ รู้กันดีว่ามีดอกสีขาวนะคะ เป็นพืชที่โตในทุ่งหญ้าที่เลี้ยงวัวนะคะ ตัวต้นเนี่ยสูงประมาณเมตรครึ่ง แล้วก็มีดอกเล็กๆสีขาว ดูเหมือนว่ามันพร้อมที่จะปล่อยเมล็ดพันธุ์นุ่มนิ่มของมันตามลมของมันไปนะคะ เอ้ย แต่ว่าช่วงบอกว่ามันจะลมแรงนี่แปลว่ามันจะปล่อยเมล็ดพันธุ์ของมันออกไปได้เยอะไหม <laughs> เกี่ยวปะอยากให้อยู่อ่ะ จะผูกของคนนี้ไปเลย ไม่อยู่ต่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนเขาไปอ่ะเสียมา เขาเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ เขาต้องรอด เพราะทรัพยากรมันไม่ค่อยเหลือแล้ว อย่าบอกนะ มนุษยชาติลดลง บ้าเอ้ย คนนี้ก็ มีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะ เวนแย่แล้ว แกมว่าถึงเวลาที่แกอาจจะต้องใช้ยางลบป่ะทุกคน Job Slate อะเคยให้อยู่แล้วอะแต่ว่ามันเพิ่มไม่นี่ขึ้นนะ เพิ่มทรัพยากรอะให้ไปแล้วกัน ตอนนี้ต้องเอาให้ทรัพยากรกลับมาก่อน ไป อันนี้ต้องอยู่ โอเค เพิ่มให้ เหลือ1คนต้องไปนะคะ ต้องการยางลบ ลบไม่ได้เหรอ เดี๋ยว โอเคได้ปะโถไปเลยจ้ะ มนุษยชาติลดลงนะคะ โอเค เรียบร้อย ทรัพยากรกลับมา มนุษย์แบบ <laughs> มนุษย์ล้มกันเป็นผักเป็นปลาเลยนะคะ โอเค ไป ส่งงาน โอเคค่ะทุกคนก็เป็นว่าจบลงไปแล้วนะคะ กับการประเมินครั้งแรกของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีอะไรพิมพ์ติชมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน